สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง som a2m วันนี้เราจะมาชมปากคลองตลาดนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ ก็วันวาเลนไทน์วันนี้คนจะเยอะนะครับนะครับ ให้ชมบรรยากาศครับ คืนคืนวันนี้วันที่ สิบสาม เนี่ยจะโต้รุ่งส่วนมากคนก็จะมาเดินชมกันเยอะเลยครับ ให้ชมบรรยากาศคนเยอะครับ จัดช่อต่างๆนะครับคึกคักครับวันนี้ครับ ปากคลองตลาดทุกปีนะครับ ในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยคืนวันที่ สิบสาม นี้ถือว่าเป็นคืนที่คนเยอะที่สุดนะครับ ทั้งคนซื้อไปขายแล้วว่าซื้อไปจัดช่อนี่ครับให้ชมกุหลาบเยอะเลยครับกุหลาบ
ใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเขาเพิ่งแกะแบบขายค่ะ
นี่ครับกุหลาบเยอะเลยครับมีให้เลือกหลากหลายครับทุกอย่างนะครับเป็นช่อ
แล้วก็เก้าค่ะ
ให้ชมช่อกุหลาบสวยๆครับ
หนูหนูเอาช่อละเท่าไหร่นะ
คนเยอะครับคนเยอะครับวันนี้ครับ
ถามได้เลยค่ะ
บรรยากาศคึกคักเลยครับวันนี้ครับให้ชมบรรยากาศกันสดๆเลยครับนะครับคนเยอะมากครับวันนี้วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ทุกปีก็จะแบบนี้คนเยอะครับนี่ครับมืดฟ้ามัวดินปีนี้รู้สึกว่าจะมากเป็นพิเศษเลยครับเนื่องจากสองสามปีคนเฝ้าระวังไม่ค่อยออกมาเที่ยวกันเยอะปีนี้ออกมาเยอะเลยครับ
มันจะบาน
เนืองแน่นครับ นี่ครับนี่ครับดูบรรยากาศ
ค่ะดูได้ทำได้นะจ๊ะสวยๆมาเลยจ้าสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยจ้า
นี่ครับ ให้ดูดอกสวยๆ
อ่าดอกไม้สวยๆอ่าใส่ถุงค่ะใส่ถุง
นี่ครับนี่ครับ ให้ ให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ บรรยากาศสดๆครับคืนวันที่สิบสาม วันวาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับ ร้านจัดช่อก็จัดกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับ
เอาอันนี้ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นตลาดยอดพิมานนะครับ ตลาดยอดพิมานก็จะเป็นพวกเครื่องมาลัย แต่ถ้าเป็น เกี่ยวกับเทศกาล วาเลนไทน์ก็ต้องฝั่งตรงข้ามนี้เลยครับนี่ครับ
ไม่น่าแค่ไหน กูมีกูมีกูมี
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตลาด ส่งเสริมกับเกษตรกรไทยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือตลาดส่วนหนึ่งของปากคลองนะครับเราก็เรียกว่าตลาดปากคลองเหมือนกันนะครับดูครับข้างในคนเยอะเลยครับ นี่ช่อใหญ่นะครับนี่ช่อใหญ่ ดอกแดงช่อใหญ่ ครับให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยเลยครับ ดอกไม้สวยๆอันนี้พวกนี้จะเป็น ดอกไม้จากจีนนะครับนี่ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำไป ประกอบเป็นช่อนะครับเป็นช่อ สำหรับวันวาเลนไทน์ เนืองแน่นครับเนืองแน่นบรรยากาศ ร้านจัดช่อก็จัดกัน หลากหลายสไตล์นะครับ หลายไอเดีย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลือกร้านได้ นี่กุหลาบไทยจากเชียงใหม่ กุหลาบแดงดอกเดียวสวยนะครับเนี่ยครับ พอจัดเป็นช่อก็สวย
มันยืนเฉยๆมันไม่ขายหรอกขายปีกอะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นกุหลาบแม่สอดนะครับไซส์ก้านสั้นนะครับห่อละห้าสิบดอก ตัวนี้จะเป็นเชียงใหม่ นี่ครับ ยังเชียงใหม่ดอกสวยนะครับ
เอาอะไรลูก
อันนี้ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ นี่จัดเป็นช่อแล้วก็ไม่แพงนะครับดูครับ ดอกแดงสวย ไม่แพงอย่างที่คิดครับนี่ครับจัดเป็นช่อสวยๆอันนี้ก็จะเป็นห้าสิบดอก ของแม่สอด ถ้าเป็นชมพูก็จะถูกนิดหนึ่งครับร้อยห้าสิบก็ถือว่าราคาปกตินะครับไม่ได้แพงมาก
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
มืดฟ้ามัวดินครับบรรยากาศให้ชมกันครับให้ชมคืนวันที่สิบสามครับเช้าสว่าง วันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์ครับนี่ครับ ร้านจัดช่อสวยๆนี่ครับเดี๋ยวให้ดูราคาครับ นี่ครับช่อสวยๆ
ชมพูนั้นก็เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เป็นช่อช็อกโกแลตก็มีนะช่อทานตะวัน นี่ครับ สวยๆอย่างช่ออย่างนี้ก็สามร้อยห้าสิบก็ถือว่าปกติธรรมดานะครับไม่แพงมาก ราคาไม่แพงมากนะครับซื้อได้สวยครับนี่ครับ
ต้อยพี่ขอถุงเลยดี
ร้านจัดช่อ ปากคลองตลาดมาง่ายนะครับเดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นั่งเข้ามาในระบบของรถไฟฟ้าเชื่อมต่อเข้ามาเข้ามาในสถานี ของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับเชื่อมต่อเข้ามานะครับแล้วก็มาลงที่สถานีสนามชัยก็ถึงเลยครับปากคลองตลาดมาง่ายครับ แนะนำให้มารถ สาธารณะนะครับ มารถส่วนตัวก็ จะหาที่จอดลำบากนิด นี่ครับ นี่ดอกใส่กล่องนะครับดอกพวกนี้จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้แห้งสตาฟนะครับ สวยๆให้ชมกันหลายๆรูปแบบ เป็นช่อไฟก็มีไอเดีย เก๋ๆ ใส่กล่องสวย ครับบรรยากาศคึกคักเลยครับวันนี้ ให้ชมกันนะครับให้ชมกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกเอ่ออันนี้ไม่ใช่ดอกจริงนะครับนี่ครับดอกใหญ่ๆ เป็นดอกเดียวก็มีขายนะครับอันนี้สามารถเก็บไว้ได้ นานๆเลยเพราะไม่ใช่ดอกจริงนะครับ
ดอกละหกสิบบาทครับ
ดอกละหกสิบบาท ส่วนนี้ดอกจริงนะครับอันนี้เป็นจัดเป็นช่อในดอกจริง นะครับจัดเป็นกระเช้า เป็นช่อ ช่อทานตะวันก็มีนะครับ นี่ครับ สวยๆ ให้ชมกันครับให้ชมกันครับ นี่ครับร้านจัดก็จัดกันเต็มๆเลยครับนี่ครับ จัดกันไม่หวัดไม่ไหวเลยครับในร้านนี่ครับ คืนนี้ก็จะเป็น คืนที่โต้รุ่งนะครับจัดกันทั้งคืนเลยครับยันเช้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ อีกหนึ่งวันนะครับวันสิบสี่แล้วก็อีกวันหนึ่ง นะครับ สวยๆ ให้ชมกันดอกไม้สวยๆนะครับ นี่ครับ
เออ นี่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 
ครับที่จาก ฝั่งทางสน.พระราชวังมานี่ก็ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็น เลี้ยวซ้ายไป บ้านหม้อนะครับถึงแยกบ้านหม้อ คนเยอะครับเยอะทุกทุกที่ครับ ฝั่งฝั่งทางทาง ตรงข้ามกับยอดพิมานนะครับ นี่ครับ คึกคักครับคึกคักปีนี้ บรรยากาศ สุดยอดครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโบ โบสวยๆนะครับนี่ครับ โบยี่สิบบาทโบสำเร็จนะครับนะครับสวยๆ หลายรูปแบบเยอะเลยครับ จัดช่อด้วยขายเบอร์โบด้วยครับนี่ครับ จากตรงนี้ก็จะเป็น แยกที่รถเลี้ยวไปนี่นะครับเลี้ยวไปนี่ก็จะไปออกบ้านหม้อนะครับ ไปข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบ ตรงมานะครับซ้ายมือโรงเรียนสวนกุหลาบขวามือก็ สะพานพุทธ อันนี้ผ่านตรง ทางแยกมาให้ดูกันยาวๆเลยครับนี่ครับ ตรงนี้ก็ฝั่งตรงข้ามโรงหนัง เอ็มพายเก่านะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับเอ็มพายเก่านะครับ โรงหนังเก่าแก่ นี่ฝั่งตรงข้ามนะครับดูครับบรรยากาศ คึกคักเช่นกันครับ ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูไอเดียเก๋ๆนี่ครับดูครับ ใส่กล่องสวยๆ นี่ครับ สวยมากครับสวยมากร้านนี้ครับดูครับ หลากหลายครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละร้านแต่ละคนจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อช็อกโกแลตนี่ครับ นี่ครับ ไอเดียเก๋ๆ เป็นช่อช็อกโกแลต อันนี้เป็นกล่อง ดอกกุหลาบใส่กล่องนะครับสวยๆมี มีไฟด้วย ดูครับคึกคักเลยครับ ลูกโป่งลูกหัวใจก็มาจำหน่ายกันเยอะครับ ขายดิบขายดีครับดูครับปีนี้คนเยอะขายดีเป็นพิเศษ ก็ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจครับ สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นคนก็กลับมา เที่ยวกันครับหลังจากที่ เครียดๆกันมาปีสองปีปีนี้กลับมาคึกคักครับ ส่วนราคาดอกกุหลาบ ถือว่า อย่างไม้ห้าสิบดอกนี่ถือว่าถูกกว่าปกตินะครับ ราคาปกติเอ่อที่ไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะห่อละหกเจ็ดร้อยนะครับสำหรับไม้ไม้ยาวนะครับเคยขึ้นไปถึงหกเจ็ดร้อยต่อห่อนะครับ แต่ช่วง วาเลนไทน์นี้กลับถูกนะครับ ห่อหนึ่งห้าร้อยฝ่าหกร้อยเองครับ ไม้แม่สอดนะครับไม้แม่สอดที่มีห้าสิบดอกนะครับ เมื่อที่แล้วมาที่แพงก็เพราะว่า หลายสวน ปลูกแล้วขายไม่ได้นะครับช่วงที่เอ่อ เฝ้าระวัง สถานการณ์ โควิดที่ผ่านมานะครับ ก็พอไม่ค่อยมีงานพอปลูกแล้วขายไม่ได้ก็ทำให้คนที่ปลูกก็เลิกปลูกกันไปเยอะ คนที่ทุนน้อยก็ไม่สามารถที่จะ ปลูกได้เพราะปลูกแล้วขายไม่ได้ก็เลิกปลูกกันไปเยอะทำให้ราคาของกุหลาบ แพงขึ้น แต่มาช่วงวาเลนไทน์นี้ ไม่แพงนะครับ สำหรับดอก ดอกไม้ ห้าสิบดอกนะครับเนี่ยนะอย่างนี้ครับสีชมพูนะ ไซส์รองร้อยยี่สิบเองครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็คัดแล้วสวยๆเนี่ยร้อยห้าสิบเอง นี่ครับ อย่างแดงไซส์นี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับนี่ครับ คัดกันให้เห็นกันเลยนะครับ อันนี้ก็ห่อกระดาษ ห่อเป็นกระดาษตะข่ายสวยๆนะครับนี่ครับ คนข้างบนคนเยอะเดินยากหน่อยเรามาลงมาถ่ายบรรยากาศข้างล่างครับนี่ครับ นู่นครับตรงไปนู่นก็ทางซ้ายมือก็คือ เลี้ยวไปสวนกุหลาบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็รถลงมาจากสะพานพุทธนะครับนี่ครับให้ชมบรรยากาศครับปากคลองตลาดในวัน ที่สิบสาม ช่วงเทศกาล วาเลนไทน์นะครับ คืนนี้โต้รุ่งนะครับ ร้านค้าต่างๆก็จะขายกันโต้รุ่ง พรุ่งนี้อีก วันหนึ่งวันที่สิบสี่นะครับตรงวัน ก็ มาให้ชมกันครับ นำบรรยากาศมาให้ชมกัน ท่านชอบก็ กดติดตามไว้นะครับทุกเทศกาลช่อง som a2m จะ นำเสนอ มาให้ชมกันในทุกๆเทศกาลนะครับ นะครับ ให้ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยครับ มีเสียงอึกทึกครึกโครมบ้างก็ขออภัยนะครับ ให้ชมกันบรรยากาศสดๆเลยนี่ครับ
เอาที่วันจ่ายให้เขาไปสองร้อยนะ
ให้ชมกันยาวๆไปเลยครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับลงสะพานพุทธมาจากฝั่งขวาเนี่ยกุหลาบ เกี่ยวกับเทศกาล วาเลนไทน์ล้วนๆเลยครับ ช่อดอกไม้ต่างๆ เยอะครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนู่นก็จะจะไม่ไม่ค่อยมีนะครับฝั่งซ้ายนั่นเป็นตลาดยอดพิมาน นี่ครับ ส่วนนี้แยกบ้านบ่อที่ถ่ายไปเมื่อกี้ดูครับ ตลอดเส้นทางให้ชมกันยาวๆเลยครับดูครับ ตรงไปนี่ก็ไปนู่นเลย สน.พระราชวัง โรงเรียนราชินี ท่ารถ สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ด้านหน้านู้นนะครับนี่ครับ สะดวกสบายมากครับมา ปากคลองตลาดเดี๋ยวนี้นะครับ ท่านก็ นั่งรถจากสถานีชานเมืองของรถไฟฟ้าทุกๆระบบนะครับ แล้วเข้ามาเชื่อมต่อที่สถานี ต่างๆของ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับ แล้ว นั่งมาลงที่สถานีสนามชัย ตรง โรงเรียนราชบพิตรนะก็ถึงเลยครับ ปากคลองตลาด เนืองแน่นครับคนดูครับนี่เดินถ่ายให้ชม กันยาวๆเลยครับดูครับ คึกคักเลยครับคึกคักเลย ดูครับ บรรยากาศ สดสด
เขาพับมันจะเป็นคู่มันจะเป็น
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ